อยากไปทำงานที่ประเทศเยอรมนีค่ะ หลังจากที่ไปสอบ IELTS แล้วเนี่ยได้คะแนนมาแค่ 6.5 ก็เลยรู้ว่า IELTS เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หลังจากได้เรียนคอร์ส IELTS กับครูอิมไปแล้วก็ได้ IELTS Band 7 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ อายุ 27 ปี จบจากมหาวิทยาลัยมหิดลคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะคะ ตอนนี้หลังจากได้เรียนคอร์ส IELTS กับครูอิมไปแล้วก็ได้ IELTS Band 7 ค่ะ ต่อจากนี้ก็คือวางแผนไว้ว่าจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศและใช้คะแนนนี้ในการสอบชิงทุนค่ะ ทุนที่สมัครไปนะคะคือทุน Erasmus Mundus ค่ะ เพราะว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่เขาให้เด็กอาจจะเน้นชาวต่างชาติให้เด็กต่างชาติเนี่ยเข้าไปเรียนในประเทศในส่วนยุโรปนะคะ แล้วก็สำหรับโปรแกรมที่สมัครไปก็คือโปรแกรม Plant Health ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องพืชแล้วก็ Biology ทั้งหลาย ซึ่งสมัครไปเนี่ยเขาจะให้ไปเรียนอย่างน้อย 2 ประเทศ มหาลัยอื่นที่สนใจที่อยากจะไปเช่นกันก็คืออย่างเฮลซิงกิแล้วก็มหาลัยในเยอรมนีค่ะ แรงบันดาลใจที่อยากเรียนด้าน Plant Health นะคะ ก็เพราะว่าด้วยความที่ตอนสมัยเรียนป.ตรีนะคะ เรียนคณะสิ่งแวดล้อม เราได้เรียนวิชา Microbiology แล้วเราก็อยากที่จะนำจุลชีวะเนี่ยมาช่วยในเรื่องการพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรค่ะ เพื่อที่จะให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมีความเป็นออร์แกนิกมากขึ้น เป็น organic farm แล้วก็เอามาใช้เหมือนกับ Eco Friendly เพื่อที่จะได้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเราค่ะ ได้มีโอกาสไปฝึกงานที่เยอรมันเป็นที่เมืองฮันโนเวอร์มหาวิทยาลัย Leibniz University นะคะ เป็นการฝึกงานเหมือนไปทำเกี่ยวกับพวก bioreactor ค่ะ เป็นถังปฏิกรณ์ผลิตเชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็เอามาใช้ในทางการแพทย์ ซึ่งณตอนนั้นที่ไปเนี่ยก็ได้รับประสบการณ์ดีๆ จากคนเยอรมัน แล้วก็เรียนรู้วิธีการทำงานในห้องแลบหลายอย่างมากเลยค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ดีๆ ที่ได้รับจากตอนที่ไปฝึกงานที่เยอรมันค่ะ ก็วางแผนอนาคตไว้ว่าเนยเนี่ยอยากจะทำงานที่ต่างประเทศค่ะ เพราะว่าเราอยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรการใช้ชีวิตที่ต่างประเทศหลาย ๆ อย่าง แล้วก็อยากจะรู้วิสัยทัศน์ของคนหลากหลายชาติองค์กรต่างประเทศที่เต็มไปด้วยนานาชาติหลาย ๆ คนค่ะ ซึ่งคิดว่าน่าจะทำให้เราเปิดมุมมองในเรื่องของด้านวิชาการได้เยอะเลยค่ะ อยากไปทำงานที่ประเทศเยอรมนีค่ะ เพราะว่าเคยได้ไปฝึกงานที่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าผู้คนเป็นมิตรการใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้สูงเลย แล้วก็พวกงานทางด้านวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยค่อนข้างไปไกล ก็เลยอยากจะไปเรียนรู้กับเขาก็จึงเป็นสถานที่ที่อยากไปทำงานค่ะ ก่อนมาเรียนกับครูอิมเนี่ยก็ไปอ่าน IELTS เอง ตอนนั้นที่ได้ก็ overall ได้ 6.5 ค่ะ reading ได้ 6 writing ได้ 5.5 speaking ได้ 7 listening ก็น่าจะได้ 7 แต่พอหลังจากไปเรียนกับครูอิมมาเนี่ยก็เรียนแล้วก็ฝึกทำ IELTS นะคะ ก็กระโดดขึ้นอีก 0.5 ทั้งหมดเป็นได้ band 7 ไปเลยค่ะ ใน band 7 นี้ก็จะมี reading ที่ได้ 8 ซึ่งสูงกว่าครั้งแรกเยอะมากเพราะว่าได้เทคนิคดีๆจากครูอิม แล้วก็ writing ได้ 6 ค่ะ ซึ่งเป็นคะแนนที่โอเค แล้วก็ speaking 7 listening ก็ 7 ค่ะ การพูดภาษาอังกฤษเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนที่พูดสื่อสารได้ เขียนได้ฟังออกรู้เรื่อง แต่พอหลังจากที่ไปสอบ IELTS แล้วเนี่ยก็เลยรู้ว่า IELTS เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ภาษาอังกฤษที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แต่เป็นภาษาอังกฤษที่ต้องเรียนรู้เทคนิคของมันโดยเฉพาะเลยค่ะ คือเพื่อนได้โพสต์ Facebook เกี่ยวกับครูอิมค่ะ ว่าไปเรียน IELTS มาแล้วคะแนนดีก็เลยสนใจบ้าง แล้วก็ไปถามเพื่อนว่าเออเป็นไงเขาบอกว่าครูอิมโอเค ให้ trick ดีอะไรพวกนี้เรียนแล้วได้ผลค่ะ ก็เลยไปสมัครเรียน สำหรับเนยนะคะ คิดว่า part ที่หินเนี่ยก็คือ part writing กับ reading ค่ะ เพราะโดยส่วนตัวแล้วตอนสอบครั้งแรกเนี่ย reading เนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยาก แต่พอเรียนกับครูอิมแล้วเนี่ยก็ได้เทคนิคดีๆ ครูอิมจะบอกว่าตัวนี้นะมันจะมีเทคนิคอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถไปใช้ในข้อสอบและทำให้อ่าน reading ได้เร็วขึ้น ส่วน writing นะคะ ตอนที่ไปสอบเนี่ยฝึกทำเองเราก็ไม่ได้รู้ pattern ว่าตัว IELTS เนี่ยข้อสอบเขามันมี pattern นะว่าต้องเขียนอย่างนี้ แต่พอได้เรียนกับครูอิมก็รู้ว่าอ๋อ pattern เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เลยทำให้คะแนนดีขึ้นค่ะ เทคนิคที่ได้เรียนรู้จากครูอิมนะคะ ยกตัวอย่างเลยใน part reading เนี่ยเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับของ false true แล้วก็ not given ซึ่งพออ่านเองเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามัน false หรือมัน not given ยังไง เพราะว่าเขาไม่ได้อธิบายอะไร แต่พอเรียนกับครูอิมเนี่ยครูอิมก็จะสอนเทคนิคแล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยมัน false อย่างนี้นะ มัน not given อย่างนี้นะ ก็เลยได้เทคนิคดีๆ ตรงนี้จากครูอิมค่ะ เนยได้เรียนคอร์สออนไลน์จากครูอิมนะคะ ครูอิมเนี่ยก็จะให้หนังสือ Cambridge มา ซึ่งหนังสือ Cambridge เนี่ยเขาก็จะมีข้อสอบของ IELTS จริง ๆ มาเลย ครูอิมก็อัดวิดีโอ แล้วก็มีชีตต่างๆ เหมาะสมสำหรับคนที่อยากจะไปสอบมากเลยค่ะ โดยส่วนตัวนะคะเนยเป็นคนที่ถนัดอ่าน text ค่ะ แต่ทีนี้หนังสือที่มีในท้องตลาดเนี่ยเนยอ่านไปแล้วก็ยังไม่เข้าใจมากพอที่จะไปสอบ IELTS ได้คะแนนดีได้ เนยก็เลยตัดสินใจมาเรียนกับครูอิมค่ะ จะฝากถึงทุกคนที่มีปัญหาเรื่องของ IELTS นะคะ คือบางคนรู้ตัวว่าตัวเองภาษาอังกฤษดี แต่พอไปสอบแล้วได้คะแนนน้อย มันไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณไม่เก่งค่ะ แต่เพราะว่าคุณไม่รู้เทคนิคของ IELTS ว่า IELTS ต้องการอะไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณสามารถหาได้จากการหาติวเตอร์อย่างครูอิมนะคะ IELTS for Thai ซึ่งเนยขอแนะนำค่ะ เพราะว่าได้เทคนิคดีๆ แล้วก็ได้แนวข้อสอบมาทำให้เราสอบ IELTS ผ่านค่ะ